สวัสดีครับ เพื่อนๆ ทุกท่านครับ นี้ชวนมาทานข้าวด้วยกันครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรกินมากมายครับวันนี้ <laughs> กินเพื่ออยู่นะครับ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน <laughs> มีผักแล้วก็ไปได้เขียดมาครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่ครับกับข้าวผมมีแค่สองอย่างเองครับ มีน้ำพริกครับ อันนี้กินคนเดียวนะครับ วันนี้ <laughs> เลยทำนิดเดียว หาถ้วยเล็กไม่เจอ เราถ้วยใหญ่เลยครับ นี่แล้วก็ไปได้ผักกับเขียดมาครับ เรียกว่าจะไปกินอาหารตามสั่งนะ ก็กินบ่อยครับ ก็เลยอยากกินแบบนี้ มาจากธุระไปหากับข้าวไม่ทันครับ ได้กินแบบนี้ นี่ก็จะเหลือไว้อีกถุงนึงครับ นี่ฮะ ซื้อมาสองถุงครับ ถุงละ 10 บาทเอง เขาทำสำเร็จแล้วนะครับ ผมถึงซื้อมากิน กินข้าวด้วยกันนะครับ อร่อยแน่ๆ ครับวันนี้ ข้าวเต็มจานเลย ขอบคุณเพื่อนๆ มากๆ นะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กันและกันครับ ขอบคุณมากๆ ครับ